ไม่ดังนะครับ มันสีไอ้แผ่นนี้นะแผ่นรองเนี่ยตัวนี้นะ แผ่นรองตัวข้างในอ่ะมันมีตัวหนึ่งอยู่ เดี๋ยวถอดมาขัดใหม่ก็หายแล้ว หายแล้วไก่ทำหายแล้ว ยางนี้รั่วครับยางเนี่ยเออ แต่ฝั่งนู้นไม่รั่วครับ เออตรงนี้รั่ว ฝั่งนู้นไม่รั่ว พับเบรกไม่หมดพับเบรกเหลือเยอะอยู่เป็นกากบาท ฝั่งนี้ไม่รั่วครับดูแล้วดูดีอยู่ นี่ไม่รั่วไม่ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนดูดีนะ กลางก็ทำมานะ ตัวนี้นะตรงไหมตัวโซ่ตัวนี้ตัวหลังตรงครับ นี่ตัวหลังตรงเลยตัวนี้นะเห็นไหมตัวนี้ เห็นไหมเบี้ย โอ้โหมันไม่น่าเบี้ยว เบี้ยวไปฟันหนึ่ง เออว่ะ มองยากมองทางนี้มาเลย ใส่หมุนดิหมุน ลองหมุนทางโน้นดูดิ หมุนไปหมุนเพลากลางหมุนทางโน้น หมุนหมุนอีก นี่หมุนอันนี้ให้มันตรงหมุน ให้หมุนตัวนั้นให้ให้ให้นี่อยู่บนดิหมุนหมุนหมุนอีก หมุนไป อีกหมุน นี่หมุนให้ให้กากบาทนี่ขึ้นมาข้างบนเลย นี่กากบาทฝั่งนู้นอ่ะ ยกมาเนี่ยยกมาเนี่ยยกมาตรงเนี้ย ไม่วางกับพื้นเนี่ย นี่หมุนให้ให้กากบาทตัวนี้มันอยู่ข้างบนเนี่ยเนี่ยกากบาทเนี่ยตรงนั้นแหละเออหมุนตรงนั้นแหละ หมุนเฉยหมุนไปหมุนไปทางนู้นเนี่ย หมุนอีกอีกให้สีฟ้าอยู่ข้างบนหมุนอีกอีกอีกเออนั่นแหละพอ พอพอมือออกเนี่ย จับข้างหลังให้ตรงเนี่ย พอพอออกมา พอพอพอ ไม่ตรงครับ เบี้ยวเห็นไหม ตัวนี้อยู่นี่นะนั่นตรงเอามือชี้เลย ชี้ตัวกากบาทตัวนั้นตัวท้ายอ่ะ ชี้มันถึงเนี่ย เออนะ ชี้ตรงนี้เลยเนี่ยอย่างนี้น่ะเบี้ยวไหม ไปเล็งมาจากนู้นดิเล็งมาดิ ไม่ไปมองมาจากนู้นเห็นไหมเบี้ยวมองจากไกลๆนู่นน่ะ มองไกลๆมาเลยเน่ะไปอยู่ไกลๆอีก เบี้ยวนะเห็นไหมเบี้ยวไปฟันหนึ่ง เออ ถอดตัวไหนวะ จริงตัวนี้ไม่น่าเบี้ยวอะ แสดงว่าตัวหลังนี่เบี้ยวครับ หมุนให้หมุนอีกหมุนให้มันอยู่ตรงกลางยกมา นู่นนี่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นอ่ะยกมาอยู่ตรงกลางไม้อ่ะฝั่งนู้นน่ะ ดึงมาตรงกลางไม้ หมุนอีกหมุนมา หมุนหมุนพอพออีกนิดนึง พอพอ ในมือออกนะ ให้มันอยู่งั้นแหละเอออย่าให้มันขยับเอามือออกอย่าจับ อันนี้จะลงไหมเล็งอย่างนี้นะตัวนี้ตัวตัวท้ายจะลงไหม เล็งไกลๆเลยไปเล็งไกลๆมา ไปเล็งไกลๆนู่นเล็งจากนู่นมาน่ะไกลๆหน่อยเออ มองอย่างนี้จะลงอยู่ครับ เอาแป๊บวางนี่แป๊บ เอาแป๊บนั้นนะวางมาเลย วางตรงกลางกระบาดหลังอ่ะ เออเน่ะวางตรงกลางเลยเออนี่นะเออวางข้างๆออกข้างๆหน่อย ออกข้างนิดนึงออกข้างอีกอีกอีกเออทางนู้นด้วยออกข้างด้วยทางนู้นเออพอพอ ขยับมานี่หน่อยเอออันนี้จะลงครับอันนี้นะลองดูตัวนี้จะลงไหม วางแบบเมื่อกี้ เออวางเลยวางเลย พอพอพอละออกไป ถอดยางเบรกหลังก่อน นาย เบรกหลังข้างเดียวครับข้างนี้ โอเคครับ ลูกยางออกเปลี่ยนแต่ลูกยางครับ โอ้มีสปริงด้วยตัวหนึ่ง มันเขียว ยางมันออก อยู่ไหน ยางไปไหนหมดวะ ออกแล้วครับ โอ้ขาดเลย ยางเบรกฟอร์ด
บ้านนี้แกอยู่แกอยู่มานานแล้วเนาะ
น้องชายครับ
บอก เพราะเขาเข้าเขาเห็นแกอยู่จำได้
ชายแต่เขาจะทำสีอย่างเดียว
อ๋อ
เขาไม่ค่อยทำงานกัน ทะเลาะกันทุกวันเลย เขาไม่ ไม่รู้ว่าเหนื่อย ช่างมีเยอะเรียกมานี่ก็มาแต่ทำงานไม่จบ ผมนั่งแก้ให้ทุกวันอ่ะจนเบื่อหน่าย ที่กากบาทให้ดูตัวหนึ่ง